สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวข่าว Ragnarok Classic กันหน่อยนะครับผม patch ล่าสุดนะครับ อัปเดตมาครับลั่วหยางเข้ามาเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่า map ลั่วหยางเนี่ยก็เป็นแบบที่มี monster ที่หาเงินดีๆอยู่นะครับ แล้วก็เป็นที่ drop เซตโจรอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยรอคอย map นี้กันอยู่มากๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดอัปเดตกันสักหน่อยนะครับผมเมื่อเข้ามาในหน้าเว็บไซต์แล้วนะก็จะอัปเดตแบบนี้เลยนะครับเขาจะเขียนว่า new update ลั่วหยางนะครับผมแบบนี้เลยแล้วก็ monster เหล่านี้ก็จะเป็น monster ในลั่วหยางที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผมก็จะมีเจ้าตัวน้องแมวนี่มีเฮกันนะครับผมมีน้องผมไม่รู้ผมเรียกชุนลีนะ <laughs> มันเหมือนตัวใน Street Fighter ที่ผมจำชื่อน้องไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวบอสด้วยนะครับผมอ่าบอสเลดี้ตัวนี้นะครับทีนี้มาดูรายละเอียดอัปเดตกันหน่อยนะครับผมนี่นะครับอัปเดตไปเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนนี้เองนะครับนี่นะ map ลั่วหยางนะครับอ่าแล้วก็ไข่ใหม่กาชาการันตีนะครับผมแล้วก็ double monster ใน map ลั่วหยางให้อ่าเหมือนตอนที่เราอัปเดต map กอนริว dungeon มามีการคูณ double monster เพิ่ม monster คูณ สอง เพื่อให้คนไปฟาร์มนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็มีเจ้าสิงโตเชิดนี่ด้วยนะครับผมที่เป็น monster ที่เข้ามาอ่าส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับก็ห้ามใช้ร้าน Open Buying Store หรือว่าใบตั้งร้านนะครับผมในเมืองหลวงมอลล็อกอิสลูพอเทล่าก็เพื่อให้เหลือแค่พ่อค้าที่ใช้ skill ตั้งร้านจริงๆในเมืองเหล่านี้เพื่อลดปริมาณการเต็มของมอร็อกนั่นแหละครับผมเพราะมอร็อกมันเต็มกันแบบแทบทุกวันเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับก็สามารถใช้ได้ใน map ปกติ แต่ว่าไม่สามารถใช้ในเขตเมืองหลวงได้แล้วนะครับผมอันนี้ก็ดีนะมอร็อกจะได้เข้าได้นะครับไม่งั้นจะมีคนเข้าไปตั้งกันแบบเยอะมากๆเลย แล้วก็ตัวคาฟ้านะครับผมมีคาฟ้าใหม่ขึ้นมาที่เอาไว้ warp เข้ามอร็อกจากมอร็อกรูนนะครับในราคา ร้อย เซนีอันนี้ดีนะถ้ามอร็อกเต็มขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเสียค่า warp เข้าแค่ทีละ ร้อย เซนีไม่ได้เสียแบบเต็มๆ พัน เซนีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีการอัปเดตบริการคาฟ้าที่เป็นเหมือนกล่องข้อความบนหัวคาฟ้าให้เราหาคาฟ้าได้เจอเพราะว่าทุกวันนี้นี่คนมันเยอะจนหาคาฟ้ากันแทบไม่เจอนะฮะแล้วก็มี เอ็น พี ซี Test Damage ที่มอร็อกรูนนะฮะน่าจะไว้ให้ระบายอารมณ์เวลาเข้ามอร็อกไม่ได้นะอันนี้นะเป็นตัวที่อยู่ในไอ้นี่แหละครับผม Academy นั่นแหละนะเอาไว้ให้เราทดลองยิง damage ว่าเอ้ย skill เรามัน damage เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับผมทีนี้มาดูรายละเอียดของ map ลั่วหยางกันบ้างนะฮะซึ่ง map ลั่วหยางนี่ก็เป็น map ที่เราเคยผ่านกันมาแล้วแหละเนาะใน patch เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นคลาสสิกไงมันก็เพิ่งมานะครับรูปหน้าหน้าตาแผนที่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดที่บางคนเขามาใช้รวมตัวตอน guild war แล้วก็ตั้งร้านขายของรวมตัวอะไรกันตรงนี้นะครับเมืองลั่วหยางก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะที่สวยเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น map ลั่วหยาง field กับดันลั่วหยาง สาม ชั้นนะครับผมซึ่งก็จะมีบอสอยู่ในชั้น สาม นะครับผมอ่าแล้วก็มี map นี้ด้วยนะฮะสวรรค์แห่งคู่รักนะครับผมเป็นเกาะฮันนีมูนนะฮะเอ้ยอันนี้ผมไม่มีรายละเอียดนะถ้าเกิดว่าใครมีรายละเอียดตรงนี้คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับผมเป็นเกาะฮันนีมูนเหรอเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเลยนะฮะทีนี้มาดูรายละเอียด monster ของ patch ลั่วหยางกันบ้างนะครับว่าเป็น patch ที่หาเงินได้ดีอย่างไรนะครับผมนี่นะฮะเนื่องจากว่าเขามีการ double monster ใช่ไหมหรือว่า monster คูณสองใช่ไหมครับผมในแต่ละ map นะเขาก็จะมีรายละเอียด monster ให้ดูด้วยนะครับอันนี้ก็คือ map แรกเลยนะที่เรานั่งเรือมาแล้วเราจะมาเข้า map นี้เป็น map หน้าเมืองลั่วหยางนะครับผมก็จะมีตัวนี้นะครับ increase soil นะครับ Mantis กับคาราเมลเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเจ้า increase soil เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวดินนะครับที่ drop ขยะที่มีราคาหลักร้อยเซนีเลยนะครับแล้วก็มีโอกาส drop ทองอีกด้วยนี่นะครับก็คือหน้าตาของเจ้าตัว increase soil นะครับผมนี่นะมีโอกาส drop ทองอยู่ที่ ศูนย์จุ จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเท่าการ์ดเลย เพราะฉะนั้นใคร drop ได้การ์ดนี่ก็ร้องไห้นะ แล้วก็ดินมัดล้ำนะครับเหมือนตัว Stalactic Golem Dry Sand แล้วก็ดินใหญ่นะครับดินใหญ่นี่ก็อัตรา drop ก็ไม่เยอะนะครับสามารถที่จะเอาไปขายร้านได้อืม โอ ซี ขายนะครับอ่านะครับคราวนี้ก็มาดูที่ลั่วหยางดันชั้นหนึ่งกันบ้างนะครับผมอ่าก็จะมีเจ้าอิงคิซอยนี่เช่นเดิมนะแล้วก็มีตัวน้องเสือผ้าคลุมตัวนี้นะแล้วก็หมีกริซลี่ซึ่งเจ้าหมีกริซลี่ตัวนี้นะครับของ drop ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะอ่าก็ไม่ได้มีอะไรว้าวสักเท่าไหร่นะครับผมนอกจากไอ้เจ้าเสื้อโอดิน Blessing ตัวนี้ แล้วก็ตัวน้องเสือผ้าคลุมตัวนี้นะครับผมก็ drop กระบอง spike เป็นกระบองสายครินะของมองคริหรือว่าจะเป็นตัวอาโคคริอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าและที่เหลือก็จะมีเป็นพวกขยะกับการ์ดแค่นั้นนะครับตัวกระบอง crimson เนี่ยยังไม่มาเป็นของ patch คลาสสามนะฮะแล้วก็งูดำนะครับก็สามารถฟาร์มเงินได้กลางๆนะครับสำหรับแบบนี้นะลั่วหยางดันชั้นหนึ่งคราวนี้มาที่ลั่วหยางชั้นสองบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มตัว monster เฮกันเข้ามาอ่าเดี๋ยวเพิ่งเข้ามาใน patch นี้นะแล้วก็ Dancing Dragon หรือว่าสิงโตเชิดนั่นเองอ่าตัวเฮกันนะครับก็มีโอกาส drop บูทรูนะครับรองเท้ารูแล้วก็ drop เป็น Beacon Illuminium Amulet นะครับพวกนี้ก็เป็นของที่มีราคากลางๆนะครับผมในยุคนี้แล้วก็หมวกเฮกันซึ่งหมวกเฮกันก็คงไม่มีใครเอาไปทำอะไรเท่าไหร่รวมถึงการ์ดของมันด้วยนะครับผมของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ในระดับกลางๆส่วนเจ้า Dancing Dragon นะครับหรือว่าสิงโตเชิดตัวนี้นะก็จะ drop ขยะแต่ละชิ้นเนี่ยราคาโอเคเลยนะครับผมแล้วก็ตัวการ์ดของมันเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเป็นการ์ดเซตโจรด้วยนะนี่นะครับเมื่อใส่คู่กับ The Paper Card Wanderer Card Shinobi Card White Rose Card แล้วก็ Dancing Dragon Card หมายความว่าตอนนี้การ์ดเซตโจรมาครบแล้วนั่นเองจากเจ้า Dancing Dragon นี้นะครับอ่าคราวนี้มาดูลั่วหยางชั้นสามบ้างนะครับก็จะมีบอสอยู่นะครับ monster ที่ชื่อว่านี่นะครับผมเจ้าตัวแมวตัวนี้นะแล้วก็ตัวชุนลีนะผมเรียกน้องชุนลีนะครับผมเจ้าตัวแมวตัวนี้นะครับผมก็จะมีขยะนะครับผมสองชิ้นที่มีราคาดีเลยแล้วก็ใบ Lightning อันนี้ก็ไปขายได้นะ Fishtail ก็กลางๆนะครับผมแต่ตัวนี้โหดเอาเรื่องเลยนะเลเวลมันค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ skill แรงด้วยระวังกันหน่อยละกันนะสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็อีกตัวนึงนะครับผมน้องชุนลีของเรานะฮะอ๋อชื่อมันคือ Green Maiden นะฮะในเซิร์ฟไทยน่าจะใช้ชื่อ Green Maiden ก็มีโอกาส drop น้ำผึ้งตุ๊กตานะครับแล้วก็การ์ดแล้วก็เจ้าหมวกเบาๆเนี่ยเอาไป craft นู่น craft นี่ได้ด้วยนะครับแล้วมีฝ้าด้วยนะราคาโอเคนะครับกลางๆนะส่วนใหญ่ชั้นสามคงไม่ค่อยมีใครไปฟาร์มมั้งเพราะว่าชั้นสามเขาไปล่าบอสกันมากกว่านะอันนี้ก็เป็น monster ทั้งหมดนะครับของลั่วหยางนะครับบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยฟาร์มเงินดีมากเลยโดยเฉพาะการ์ดเซตโจรนะครับน่าจะมีราคามากๆเลยสำหรับใบแรกๆนะแต่ผ่านไปสักพักหนึ่งราคาก็คงตกแล้วล่ะครับเพราะว่า monster ตัวไอ้เจ้าสิงโตเชิดนี่ไม่ได้เป็นตัวที่หายากอะไรนะครับก็สามารถที่จะ drop การ์ดมาได้เรื่อยๆนะฮะก็จบกันไปแล้วนะครับกับตัวอัปเดตลั่วหยาง patch นี้นะครับสามารถที่จะเข้าไปเล่นกันได้แล้วนะในวันนี้นะครับผมสำหรับแร็คคลาสสิกนะที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ในอนาคตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า bye.